รู้สาเหตุการตายแล้ว ดูที่กะโหลกศีรษะของเขาสิ มีเข็มปักอยู่ตรงนี้ด้วย ว่าแต่เป็นใครกันนะที่แข็งแรงขนาดนี้ สามารถแทงเข็มผ่านกะโหลกศีรษะได้
อาจเป็นอาวุธสังหารที่มีรูปแบบเฉพาะ เจ้าใช้ประโยชน์จากมดในการตามหาคราบเลือดตามหาบาดแผลช่างมีวิธีคิดมาก
ก็ข้าไม่ได้โง่นี่ ไม่เหมือนใครบางคนที่ไม่ต่างอะไรกับปลา
ไม่ต่างกับปลาเหรอ
ก็อย่างใต้เท้าเซียวไงที่เป็นโรคปวดศีรษะ วันๆเอาแต่แช่ตัวอยู่ในอ่างน้ำแบบนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับปลา
เจ้าล่ะ แม่จิ้งจอกป่าที่ชอบอยู่กับผี
นี่ท่านว่าข้าเป็นจิ้งจอกเหรอ
น้องนางหลันอุปนิสัยแข็งกร้าวยิ่งทำให้มีกลิ่นอายปีศาจรุนแรงขึ้น
ข้าขี้เกียจจะใส่ใจเรื่องไร้สาระของท่านแล้วจ่ายเงินมา
ข้าไปเป็นหนี้เจ้าตั้งแต่เมื่อไร
ท่านคิดจะเบี้ยวข้าหรือไง
หัวของข้าโดนเจ้าโขกจนบาดเจ็บ ค่ารักษาของข้าแพงกว่าค่าตรวจศพของเจ้ามาก แต่ข้าไม่อยากใส่ใจเรื่องไร้สาระของเจ้า แล้วเจอกันนะ
ไม่ต้องเจอกันอีกจะดีกว่า